สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Top Bear Bear วันนี้ผมท็อปก็จะมาสรุปข้อควรระวังนะครับแล้วก็สรุปเนื้อหาสั้นๆของกิจกรรมวันที่ 10 มกราคม 2562 นี้นะครับ 1 ก็คือการบริจาคกิลคูณ 2 นะครับมันมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่ง เพื่อนๆจะได้การบริจาค 2 เท่าใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้ reward คูณ 2 เนี่ยผมกดบริจาคไปนะปึ้ง ตอนนี้ตัว Alchemist ผมอะ หรือว่า creator เนี่ยบริจาคไปแล้วนะทีนี้ข้อควรระวังของที่ผมจะบอกก็คือว่า ID หนึ่งอะเรามี 2-3 ตัวอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆเลือกตัวไหนบริจาคกิลเป็นตัวแรกแล้วมันจะคูณ 2 แค่ตัวแรกนะ ซึ่งตัวอื่นนะจะไม่คูณ 2 นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ ซึ่งคำแนะนำก็คือต้องใช้ตัวหลักในการบริจาคกิลก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ กดให้ดูนะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นนะว่ามี reward คูณ 2 ผมเปลี่ยนตัวละครให้ดูเลย จะได้ว่าเห็นกันชัดๆไม่ต้องวกไปวนมานะ รอแป๊บนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะ ช่วงนี้ พวกของขยะบอสที่ไว้ใช้แลกเฟืองจะหายากมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีก็คือ เก็บไว้ใช้เองนะจะดีกว่าขายเนาะ มาดูกันมาดูกัน นี้เสียงมันเงียบไปเนาะ เมื่อกี้ตัวหลักผมเอาคิมิตบริจาคไปแล้วนะทีนี้มาดูตัวรองใน ID ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยมีของขยะแล้วก็ใน Exchange ร้านค้าตอนนี้ ไม่ คือจะซื้อขยะบอสยากมากๆเลยนะแนะนำให้เพื่อนๆฝืนใจ ล่าบอสหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่เคยล่าบอสนะเห็นไหมครับตอนนี้มันไม่มีคำว่า reward คูณ 2 นะครับ ชัดเจนเนาะ สรุปก็คือถ้าใช้ตัวไหนบริจาคเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวนั้นจะได้คูณ 2 แค่ตัวเดียวใน ID นั้นๆนะครับ อันนี้ก็เรื่องบริจาคกิลที่ควรระวังก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ น่าจะเคลียร์กันแล้วนะถ้าเกิดว่ายังงงกรอไปฟังนิดนึงนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก1 นาที 2 นาทีเนาะ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรม ตู้กลางพรนะครับลิ้นพัน มานี่ครับกิจกรรมตู้กลางพรจะอยู่ตรงนี้นะที่ผมจิ้มรัวๆเนี่ย คือมันจะมีเงื่อนไขแบบนิดนึงนะของมันนะผมก็จะพูดสรุปให้ แบบอย่างง่ายไปเลยนะ ดูนะครับก็คือ NPC ตัวนี้นะครับพอคุยปั๊บเราเลือกผลตอบรับที่รุนแรง นี่นะครับก็คือมันจะมีไข่ให้เราทั้ง3ใบนะครับ ไข่ใบหนึ่งก็จะมันจะถ้าเรากดแลกมามันจะให้สุ่มสัตว์นะครับ แล้วก็ไข่อีก2ใบก็คือจะเป็นสุ่มกาชานะครับแล้วก็สุ่มการ์ดมันจะสุ่มให้เราเลยมันจะเป็นปนกาชาเก่ากาชาใหม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันออกกาชาเก่าแน่นอนด้วย ปนกันไปอ่ะตีว่าสรุปสุ่มกาชาสุ่มสัตว์แล้วก็สุ่มการ์ดนะที่มันจะให้เราสุ่มแต่ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับว่ามันจะบอกว่าปลดล็อกการ์ดพรีเมียมที่แตกต่างกัน2ใบถึงจะซื้ออันนี้ได้ในราคา1เซนนี่ อันนี้ก็เหมือนกันปลดล็อกพรีเมียม3ใบหมายความว่าไงหมายความว่าบัตร VIP อะครับ บัตร VIP ก็คือบัตรใบนี้นะครับ มันจะมีบัตร VIP 3ใบนะครับที่เพื่อนๆสามารถมีได้นะครับ เพื่อนๆจะซื้อ วิธีไหนก็ได้เพื่อนๆจะเติมเกมแล้วซื้อมาก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เงินในเกมอะซื้อบัตร VIP ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยเพื่อนเป็นสายเปย์หรือว่าสายฟรีหรือว่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่สไตล์ ทีนี้เรื่องนี้ก็จบนะครับผมก็กดให้ดู อันหนึ่งละกันเพราะว่าผมมีบัตร VIP ใบเดียวนะ กดปึ้ง ได้แมงดาโกล่าไข่แมงดาโกล่าก็โอเคนะครับผมยังไม่มีทีนะครับ ฟักไข่โชว์เลยไหมล่ะอ๋อยังใส่หมาอยู่นะโอเคตอนนี้เรื่องที่2เคลียร์แล้วนะครับต่อมานะครับเรื่องที่3ก็จะเริ่มสำคัญขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงกลางพรเนี่ยพอเพื่อนๆมาที่กลางพรข้างๆ NPC จะมี NPC เหมือนคาฟ้าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเป็น NPC ชื่อวาฮาร่านะครับ NPC ชื่อวาฮาร่านะครับ มันจะ เมื่อเพื่อนๆทำ quest เขียวกับ NPC ตัวนี้เสร็จนะตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะแล้วผมก็มาเล่าเพื่อนๆพอเพื่อนๆทำ quest เขียวกับตัวนี้เสร็จนะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือ 2 อย่างนี้ครับ Big Cat Celebration Gift Box เพื่อนๆเนี่ยพอเปิดมาก็คือมันจะสุ่มว่าเราจะได้อะไรในบรรดาพวกนี้นะครับ โซ่ 2 อัน 500 Eden Coin 2 โมล่าแล้วก็หรือว่า 100 Adventure Meatball อะไรพวกนี้นะครับดูครับผมส่งให้ดูเลย โอ้ ได้อะไรไม่ได้ของดีมีตั้งเยอะนะครับมาได้ 500 Polling Coin นะครับ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากการทำ quest เขียวตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบัตร Big Cat Celebration Voucher นะครับ ก็กดใช้นะครับ นี่เลยการ์ดทีเด็ดบวก Attack 20 M Attack 21 ค่า status บวก 2 ทั้งหมดเลยนะครับ Strength AGI with Dex Luck ก็คือบวก 2 หมดเลยนะครับ แล้วก็รางวัลฝากในคู่มือ Attack 3 ก็ดึงดูดใจเหมือนกันนะครับลองปลดล็อก M Attack อีก 3 นะครับ ซึ่งมันใช้ใบนี้ 50 ใบ หรือว่าเพื่อนๆอยากแลกอย่างอื่น อยากสุ่มการ์ด อยากสุ่มกาชาปอง อยากสุ่มเพชร คือสุ่มสัตว์ก็คงจะไม่ค่อยมีใครสุ่มนะครับ แต่ว่าสุ่มกาชาปองกับ สุ่มการ์ดฟรีเนี่ยคนอาจจะสนใจ2อันนี้3อันบนเนี่ยคนอาจจะสนใจเยอะนะครับ แล้วก็พวกข้างล่างนี้ก็เป็นของทั่วไปนะครับโมล่าคอยก็ไว้ออฟแมวนะครับอันนี้ก็เฟืองนะครับ อันนี้ก็เหรียญแมวเขียวครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนะครับ ก็คือย้ำอีกนิดนึง quest ตรงกาฟ้าตรงนี้เพื่อนๆต้องทำ5วัน แบบติดต่อกันนะครับอย่าเว้นวันนะทำ5วันแบบติดต่อกันนะอย่าไปเว้นวันนะ แล้วก็จะได้เจ้า Big Cat Celebration Voucher มาเพื่อแลกของต่างๆนะครับย้ำนะครับทำติดต่อกันนะอย่าไปเว้นวันนะ โอเคนะแล้วก็แถมอีกนิดนึงนะตอนนี้คาป้า warp ฟรี warp ฟรีจะไปที่ไหนก็ warp ฟรีเหมาะแก่การ warp เคลียร์ quest เนี่ย quest ตรงเนี้ยเราดองไว้กี่ quest เนี่ย warp ไปเคลียร์ให้หมดเลยเพราะตอนนี้ warp
お客様、
ฟรีดูนะ กิฟเฟน 00000
は喜んでお手伝いします。
ไปกลาสแฮม 00010ก็คือตอนนี้ฟรีหมดจะ warp เดี่ยว warp หมู่ฟรีหมด ยังไงคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเป็นการสรุปข้อควรรู้ข้อควรระวังแล้วก็เกี่ยวกับกิจกรรมคร่าวๆที่เพื่อนๆควรทำในตอนนี้นะครับยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Top Bear Bear ด้านล่างให้หน่อยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าบุย